สวัสดีปลาย วันนี้บิมชวนปลายมานั่งพูดคุยบิมอยากจะรู้ว่าช่วงนี้ปลายเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ กังวลบ้างค่ะ
บิมเห็นสีหน้าของปลายแล้วอาจจะมีเรื่องกังวลใจอยู่ใช่ไหม วันนี้ปลายพูดได้ทุกเรื่องเลยนะที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่สบายใจของปลายสิ่งที่เราพูดกันเราจะรู้กันเพียงแค่สองคนเท่านั้น
ได้ค่ะขอบคุณค่ะบีมจริงๆแล้วปลายก็มีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจแต่ก็ไม่ค่อยกล้าเล่าให้ใครฟังสักเท่าไหร่
ดีแล้วนะที่ปลายกล้ามาพูดกับบีมการได้ระบายความรู้สึกออกมามันจะทำให้เราเบาลงมากๆเลยนะ ที่ตรงนี้จะไม่มีใครตัดสินปลายนะบีมสัญญาว่าทุกอย่างจะเป็นความลับแค่เราสองคนเท่านั้น งั้นปลายลองเล่าให้บีมฟังหน่อยสิว่ามันมีอะไรที่ปลายเจอแล้วไม่สบายใจที่สุดตอนนี้
ค่ะคือช่วงนี้เนี่ยปายแค่รู้สึกว่าในเทอมที่แล้วค่ะที่ผ่านมาปายทำคะแนนได้ดีมาโดยตลอดแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็จะมักที่จะให้ปายเนี่ยไปช่วยติวให้หรือว่าแบบพ่อแม่ก็จะคาดหวังในตัวปายด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปายก็ทำคะแนนเนี่ยได้ดีมาโดยตลอดเลยแต่พอเทอมนี้เนี่ยปายรู้สึกว่ามันยากขึ้นมากๆเลยตัวปายเองก็กดดันว่าแบบจะทำได้ไม่ดีเหมือนเทอมที่แล้วค่ะ
อืม บีมเข้าใจเลยนะแบบการที่เราทำได้ดีมาตลอดเนาะมันก็เหมือนการที่เราสร้างมาตรฐานนั้นไว้สูงมากๆแล้ว ถ้าแบบเราทำไม่ถึงมาตรฐานนั้นเราก็เหมือนเป็นการกดดันตัวเองให้มันหนักขึ้นทุกวันใช่ไหม
อืม
แล้ว เวลาที่ผลสอบออกมาหรือว่า เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยพูดกันเรื่องผลการเรียนเนี่ยปลายฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ปายก็จะรู้สึกว่าปายค่อนข้างที่จะกังวลนิดหน่อยแล้วก็ไม่อยากที่จะพูดถึงข้อสอบเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันยากแล้วก็ ทำไม่ได้
บีมฟังแล้วก็สัมผัสได้เนาะว่าภายในใจปลายมีทั้งความกังวลความเหนื่อยแล้วก็ปลายยังคิดว่า ปลายกลัวว่าจะทำให้คนอื่นผิดหวังด้วยเนาะ บีมฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จริงจังมากๆเลยนะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ารับฟังมากๆแล้วถ้าให้ปลายจินตนาการล่ะว่าสถานการณ์ที่ดีที่สุดที่ปลายอยากจะให้มันเกิดขึ้นคืออะไรแล้วก็ปลายอยากจะเห็นตัวเองอยู่ในสภาพแบบไหนคะ
ปายแค่รู้สึกว่าปายอยากมีความมั่นใจกลับมา แบบเรียนแล้ว ไม่ได้รู้สึกเครียดเรียนแล้วแบบว่าเราแค่ต้องยอมรับ ตัวเองว่าเออบางครั้งเราก็ไม่ได้ที่จะสมบูรณ์แบบไปซะทุกเรื่อง
อืม บิมชอบคำตอบนี้มากๆเลยนะมันแปลว่าลึกๆแล้วเนี่ยปายก็เหมือนอยากจะปรับมุมมองตัวเองเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะบางทีปายก็แบบ คือบางทีเราก็กังวลว่าแบบเออเราจะได้เกรดเอไหมแต่ว่าถ้าในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วปายคงต้องรู้สึกว่าแบบ เราควรที่จะให้ตัวเองแบบมีความสุขมากกว่าในการเรียนที่จะได้เกรดสูง
อืม แล้วถ้าอย่างนั้นบิมอยากจะลองให้ปลายคิดอีกมุมว่าการเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแข่งขันกับใครแต่มันคือเป็นการพัฒนาตนเองให้มันดีขึ้น
อืม
ถ้าสมมุติว่าปลายตั้งใจเรียนแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าผลการเรียนจะไม่ใช่เกรดเอเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าปลายล้มเหลวนี่ บิมว่าสิ่งนี้แหละมันคือการเรียนรู้ที่แท้จริงมากกว่าปลายว่ามุมมองนี้มันช่วยอะไรปลายได้บ้างไหม
อืมโอเคเลยค่ะพอรู้สึกว่าพอปายได้ฟังแล้วปายรู้สึกสบายใจขึ้นนะแบบบางครั้งเราก็ไม่ต้องมองตัวเองแบบให้มันสมบูรณ์แบบมากทุกๆครั้ง ว่าจะต้องมีความผิดพลาดบ้าง แต่แค่ต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้น
อืม แล้วก็บีมมีอีกวิธีหนึ่งนะที่อยากจะบอกปลายก็คือ ให้ปลายเริ่มจากการตั้งเป้าหมายก่อนปลายต้องเปลี่ยนมุมมองจากที่ปลายคิดว่าเทอมนี้เนี่ยปลายจะต้องสอบให้ได้ดีตลอดทั้งเทอมกับการให้ปลายคิดว่าอาทิตย์นี้เนี่ยปลายขอเข้าใจเรื่องนี้ก่อนได้ไหม
อืม อืม
เหมือนแบบถ้าสมมติว่าเราทำเป้าหมายเล็กๆได้ใช่ไหมมันก็เหมือนเป็นการเพิ่มความมั่นใจของเราไปเรื่อย
อืมโอเค ไปจะลองปรับดูแล้วก็จะลองทำตามวิธีที่บีมแนะนำดู
ๆถ้างั้นเรามาวางแผนกันดีกว่าเนาะ
ได้
บิมมีแผนให้ปลาย5แผนค่ะ แผนแรกนะคะจะเป็นการปรับเป้าหมาย
อืม
จากที่ปลายคิดว่าต้องได้ดีที่สุดในทุกครั้ง จะเปลี่ยนไปเป็นทำให้เต็มที่ในทุกๆเรื่อง
อืม
ข้อ2ค่ะแบ่งเวลาเรียน กำหนดช่วงเวลาอ่านหนังสือให้ชัดเจน แต่ปลายก็ต้องมีเวลาพักผ่อนบ้าง เช่น การออกกำลังกาย การดูหนัง การฟังเพลงค่ะ ข้อ3ค่ะบันทึกความรู้สึก ทุกๆคืนให้ปลายลองเขียนข้อความสั้นๆว่าวันนี้ปลายภูมิใจอะไรในตัวเองบ้างเพื่อย้ำเตือนว่าปลายเนี่ยก็มีคุณค่า
อืม
ข้อ4ค่ะ พูดคุยกับคนที่ไว้ใจถ้าหากว่าปลายมีเรื่องกดดันเนี่ยให้ปลายลองคุยกับเพื่อนสนิทหรือว่าครอบครัวฟังมันจะช่วยให้ใจเราเนี่ยไม่แบกไว้คนเดียว แล้วก็ข้อ5ค่ะบีมจะนัดให้ปลายมาคุยกับบีม
อืม
ในทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราจะมาเจอกันอาทิตย์ละครั้ง เพื่อที่จะพูดคุยว่าอะไรที่มันได้ผลบ้างแล้วก็อะไรที่มันยังยากบ้าง
อืมอืม ไอ้ฟังแผนนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันชัดเจนดีมันไม่ใช่แค่สิ่งที่เป็นทฤษฎีแต่มันสามารถที่จะปฏิบัติได้จริงแปลว่าถ้าปาได้ลองทำตามแผนที่บีมตั้งไว้เนี่ยแปลว่า มันน่าจะโอเคกับตัวปา
ดีมากค่ะ บีมอยากให้ปลายรู้นะว่าคะแนนมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะแต่ว่าหัวใจของปลายก็สำคัญเหมือนกันนะ ปลายอยากให้บีมดูแลหัวใจของปลายไปพร้อมๆกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ
อื
โอเค เออวันนี้เราก็คุยกันมาได้เยอะเลยเนาะ บีมชื่นชมมากๆเลยนะที่ปลายกล้ามาพูดกับบีมแล้วก็ กล้าเล่าทั้งความกดดันแล้วก็ความกลัวของตัวเองให้บีมฟัง บีมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่ใครสักคนจะออกมาพูดแบบนี้ อืม บีมจะอยู่ข้างๆปลายเสมอนะแม้ในวันที่ ปลายเหนื่อยจนไม่เหลือใครปลายก็อย่าลังเลที่จะมาหาบีมนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะบีมปายรู้สึกแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจในการที่จะเรียนต่อไปขอบคุณมากๆค่ะที่เราได้มาพูดคุยกัน
ค่ะเยี่ยมมากค่ะ